สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูเส้นๆกันนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปทัวร์โคราชกันนะคะ เป็นน้ำยาขนมจีนโคราชนะคะ เป็นน้ำยาผสมนะคะทุกคน ไม่มีเลือดนะคะทำตามที่มีอยู่ในตู้นะคะทุกคน วันนี้เราก็ได้มีผักอยู่ข้างล่างนะคะกระหล่ำแล้วก็ถั่วงอก แล้วก็มีแต่ลูกชิ้นปลานะคะทุกคนขออนุญาตนะคะ ผสมเข้ากันก่อนนะคะ นี่เราก็มีลูกโดดเราทำไม่เผ็ดนะคะ เรามีลูกโดดแจกเพื่อนๆทานด้วยทำหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ไงคะมีผักข้างล่าง เราผสมให้เข้ากันเลยนะคะโอ้เยอะมาก ถ้าทานเองเนี่ยถ้าทำเองเนี้ยมันทานได้เยอะแต่ถ้าซื้อเขานะเขาให้นิดเดียวเนาะเหมือนอร่อยมากเลยอะเราทำก็อร่อยเหมือนกันจ้า น้ำยากะทินะคะ วันหลังเราทำน้ำยาป่า มาไล่ชอบถนัดน้ำยาป่ามากกว่า ทานได้หมดถ้าเป็นเส้นเนาะนี่ผสมเข้ากันเป็นเลยจ้า มีทั้งผักทั้งอะไรอยู่ข้างล่าง นี่แล้วก็ลูกโดดชิมน้ำยาก่อนนะคะทุกคน ไอ้เกียรติแต่ถั่วงอกถั่วงอกบ้านเราจะเป็นสั้นๆเนาะถั่วงอกบ้านนี้จะยาวอืมไปเลยนะคะไม่รอเลยนะคะ นี่คำใหญ่ๆตรงนี้ไปเลยกลัวกระเด็นเข้าตาอืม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  อืม ขอโทษนะคะเพื่อนๆ สงสัยวันนี้เป๊กหนัก อืม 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 เดี๋ยวปลาอยู่หนึ่งตัววันหลังเราค่อย ทานน้ำยาป่า อะไรชอบน้ำยาป่า อืม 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 เยอะเกินเพื่อนๆ อิ่มแล้วเนี่ย <laughs> ใส่เยอะกับ เริ่มอิ่มแล้วค่ะทุกคน อืม ไม่ไหวแน่นท้อง เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อไปจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าบ้านไร่จะทำอะไรมาทานนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ